เกี่ยวข้าว นาเบิกใหม่นะครับ ที่เขาเคยลงไป เนี่ย เบิกใหม่มันก็งามอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นไฮหน้าเก่าที่มันลุ่มกว่ามันละงามโอ้ยปลา นะครับปลาหลายพูดนะ มันละงาม งามแล้วมันผัดล่มนะครับ พายุมา สองสามหมื่น โอ้ พวกที่ดันพวกที่ ดันบ่มาแล้วนะครับ อ่าขุดบ่ได้แล้วเฮ็ดต่อบ่ได้ ผัดพอดีนะครับ อ่ามันบ่ล่ม นะครับพวกงามคือล่มเลย พวกเบิ่งว่าบ่งามผัดพอดีเพียงแล้วโอ้ยโอ้ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งปลาอยู่นี่ มีปลายังเนี่ย พูดพุ่น เห็นตะข้องนะครับ อยู่นี่มีสามไฮนะครับไฮใหญ่ ไฮกับบ่ใหญ่บ่น้อยบ่ใหญ่นี่สามไฮนะครับ อาจสิตัดจบไปเลย แต่ว่าก็ต้องพักกินข้าวก่อนแล้วขึ้นว่า ขั้นนั้นขึ้นมาแล้วนะครับแล้วให้กกตาลแล้ว ย่างขึ้นมาแล้ว ปลาเข็งเห็นปลาเข็งครับ เดี๋ยวจังว่ากัน เออ ปลาเข็ง ว่าเป็นตัวใหญ่บ่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ อุ้ยมันคือดินแห้งแท้ตัวนี้ เดี๋ยว มีเซอร์ไพรส์บ่นะครับ เขาล่มลูกเขาจนเขียวขึ้นมาแล้วนะครับลูกเขา ขั้นหนึ่งแล้วล่ะกำลังย่างขึ้นมานะครับ มาแล้ว ช่อนหรือเปล่า มีแต่หมอ ส่งแห้งๆ เก็บขอบยากครับมันลม นั่น เนี่ยคือกระตุกบัดนึง เป็นแนวใด สายพานหลุดเลยบ่กระตุกบัดนึง อี พี สี่นะครับ ตอนที่สี่ละ นี่ระบายน้ำออกมานี่นะครับ แต่ว่า เอ่อ ทางตรงนี้มันสูงนะครับ น้ำเลยบ่ออก เครื่องบัดหนึ่งจักเป็นอิหยัง อืม ปลาเข็ง ไปที่แห้งๆเป็นปลาเข็งเนี่ยเบิ่งว่าหั่น อือ เป็นแนวใดล่ะบาด
เป็นหยังล่ะ
ติดคอ ข้าวติดคอ
มามา ไปกุญแจเบอร์สิบสองมาเนี่ยสิบสองกับสิบสี่ กุญแจแหวนเบอร์สิบสองหรือสิบสี่นี่ละมาทั้งสองโลด
เอากุญแจเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่
เออ โอเค <laughs> พอดีเขา แขนพอดี พูดนะ เสียง ตัวแช่น้ำก็แช่ไปเลยนะครับ เสียหายไปเลย ลูกก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็บ่มีน้ำนะครับ เนี่ยแห้งอยู่ ทางนี้สิต่ำ ขูดมาเฮ็ดทางนะครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาขูดบ่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงนะครับก็น่าสิหยุดกินข้าวก่อน นะครับ เหลือสามไร่นี่นะครับไร่นี้กับอีกสองไร่ทางหน้านะครับก็มาน่องมาแน่งกันบ่น่าสิโดนนะครับ ยังไงเราสิตัดสินใจจั่งใด นะครับ เอาเดี๋ยวเอาเข่า เข่าไปลงก่อนนะครับไปใส่ขั้น บี ที ก่อนจักหน่อย เอาแบบเรียวๆเลยนะครับ บอกเพิ่นเอาเอา เอาเข่าลง เอาขั้นนี่บ่แม่นบ่
อันเดียวกันตัวบ่แม่น
เดี๋ยวก็สิ เอา มันคือถอยจากคัน โดมันอะ โดก่อน อันไหน อ่ะเป็นไง
ตัวมันบ่ทันเต็มก็เอาใส่ให้มันเต็มเดียว กระสอบเครื่องเนี่ยเอาเทถอนใส่น้ำอีก
อ่ะเดี๋ยวกี่กี่ถือดอกไทย ไทยถือนี่ อ่ะ กี่จะยกหรอกนะ
ต้องมาเลยก่อนจับกระสอบ
มามา ขายแล้วแม่นบ่นี่ มามา มามา มาโพ แม่เนี่ยไหลถอยไหลอีกถอยอีก ถอยถอย ถอยอีกนะ ออกขวา มามา ถอยมา โอ้
อ๋อโอเค ย้อนลงย้อนลง
ลงลง เดี๋ยวลงลงลง
เอานี่ลงไป
รู้แล้ว
โอเค
เออ จริงมันต้องอยู่ ถ่ายก่อนเลย ถึงเพิ่งเลย
ยกก้นมันเข้ามาอีกเนี่ยติ โอ้ย
บ่มีหวังว่า
ไหลออกจังสี่อยู่เบิดปีของไข่เนาะ
อ่านลงเลย ใส่มือเต็มที่เลย
บ่มีหมองว่าง แต่ขั้นเพิ่นบ่บัด
อ๋อเยอะเลย
เกี่ยวกับข้าว เดี๋ยวเอา เกี่ยวใช้เวลาพอสมควร
<laughs>
เอา <laughs> เอาให้เบิดก็เป็นเว้ย อ่า ไปหน้าหนึ่ง
เรียบร้อยครับ แล้วอีกหน้าหนึ่ง แค่นข่าวน้อยหนึ่งว่าหัน นะครับต้องซ่อมกันก่อนขั้นนะ สำหรับ ทั้งลุมนะครับ หน้าเศร้ากับประมาณนี้ นะครับ เออ ว่ากันสั้น <laughs> กันซ้ำเลย นะครับ ใส่อีสายนะครับใส่อีสายจับ เออ บอหยุด ไปต่อเลย อืม
โอ้
<laughs>
มันก็หิวข้าวเนาะ อันโซเฟอร์นี่มากินข้าวซะก่อน
โอเค เป็นว่ากินข้าวแล้วจังไปซ่อมพอดีนะครับฝนตกอีกพอดี นะครับ เอ่อ หลายคลิปแล้วบ่ทันได้ปิดคลิปอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิพักกินข้าวกันก่อนนะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมง ก็ กินข้าวแล้วก็จัง อ่าแต่งรถคันนั้นนะครับ แล้วก็พักเครื่องรถจักหน่อยนะครับ เฮ็ดงานมาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง โอเคครับขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม้องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับช่องรถไถสายหวาน อย่าลืมกดติดตามให้นะครับมื้อเช้านี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วสวัสดีครับ